ทำไมทำลูกผมอย่างนี้
เออผมผมน่าจะเป็นเด็กอายุประมาณสิบสองถึงสิบสามปีครับ มันแบบว่าผมควบคุมตัวเองไม่อยู่ครับ
ส่วนผมก็ ก็ต้อง ทำใจไว้ก่อน
ผู้ต้องหายอมรับว่าก่อเหตุล่อลวงเด็กเข้าไปแล้วก็บีบคอจากนั้นข่มขืนนะครับ
เป็นแม่ เป็นแม่ใช่ไหมฮะ เป็นแม่ก็ อ๋อพี่น้อง อ๋อ เป็นป้าอย่างนั้นน่ะ พี่สะใภ้
มองไม่เห็นเลยพี่จ้ะ ถือถนัดจังเลยเนาะโอเค
สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกาแคนาดา阿拉สกาฮาวายเจ้า วันนี้เอ่อแก้มหอมมีเรื่องจะมาขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าที่อยู่ในอเมริกาแคนาดา阿拉สกาฮาวาย เอ่อเนื่องจากว่าที่ประเทศไทยตอนเนี้ยเอ่อมี มีข่าวนะเจ้าที่ทำให้เราเสียใจกัน เอ่อชื่อน้องแก้มพอดีน้องเปิ้นอาจจะชื่อเดียวกับแก้มหอมนะเจ้าอายุสิบสามปีที่ถูกข่มขืน นะเจ้าทำร้ายแล้วโยนทิ้งจากรถไฟลงมา ข้างทางเลย นะเจ้าก็เจ้าหน้าที่ตำรวจค้นหาก็ปรากฏว่าถูกเจ้าหน้าที่บนรถไฟเนี่ยข่มขืนนะเจ้าน้องเปิ้น อายุแค่สิบสามปีเอง ตอนนี้เนี่ยทาง เอ่อที่เมืองไทยเนี่ยก็จะเป็น เอ่อถือว่าเป็นเรื่องราวที่ กระเอ่อเปิ้นฮ้องกระทบกระเทือนสะเทือนใจที่สุดเลยนะเจ้าเพราะว่า เฮาในฐานะ ของ ตัวแก้มหอมก็คือในฐานะของแม่ยิงที่อยู่ในประเทศไทยคนหนึ่งแล้วในส่วนตัวคือเรื่องของ อ่าความปลอดภัยอะเจ้าถ้าท่านไหนมีลูกสาวมีพี่สาวมีน้องสาว แม้กระทั่งแก้มหอมนี่ห่วงอาจารย์แม่นะเจ้าเมื่อก่อนอาจารย์แม่ไปวิ่งตอนตีห้า แล้วมันมีข่าวคนออกมาใส่บาตรอะไม่ยิงแล้วโดนข่มขืนแก้มหอมฮื้ออาจารย์แม่หยุดวิ่งเลยนะเจ้าที่ไปวิ่งไปออกกำลังกายตอนตีห้าต้องฮื้อหยุดฮื้อเซาเลย วันนี้เนี่ย แก้มหอมมาไล่ดูข่าวเดี๋ยวจะมีคลิปข่าวนะเจ้าให้ดู ของน้องเพื่อนเนี่ยแก้มหอมก็เลยแบบ อดมาได้นะเจ้าแล้วก็นึกนึกถึงตัวเองแล้วก็ไหว้พระไหว้เจ้าขอบคุณที่แก้มหอมผ่านมาได้ จนถึง ใหญ่จนมาถึงทุกวันนี้เพราะว่า บนรถไฟนั้นตัวแก้มหอมเองเดินทางตลอดเลยนะเจ้าเห็นที่นั่งรถไฟแล้วก็อดมาได้ นึกถึงนั่งดูว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ว่า เราก็เป็นคนหนึ่งที่เสี่ยงนะเจ้าในเรื่องของที่จะโดนลวนลามหรือว่าอย่างต่างๆเนี่ย <coughs> วันนี้ที่เมืองไทยเนี่ยเปิ้นมีการรวบรวมรายชื่อนะเจ้าบัญชีหางว่าวพร้อมเอกสาร ขอเปลี่ยนแปลงกฎหมาย ข่มขืนต้องประหารนะเจ้าโดยใช้สำเนาบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตเนี่ยเซ็นกำกับแล้วคาดตัวใหญ่ๆว่าเพื่อเสนอเปลี่ยนแปลงบทลงโทษข่มขืนเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเอาบัตรประชาชนไปใช้ในทางอื่นนะเจ้าแล้วเดี๋ยว ในส่วนของสมาชิกกู๊ดไอเดียทีวีแก้มหอมจะมีสแตมป์ จี ที วี ประทับตรงหน้าแถมครั้งหนึ่งเพื่อป้องกันเอกสารของพ่อแม่พี่น้องเพื่อใครจะเอาไปใช้อย่างอื่นนะเจ้า และใน สำเนา บัตรประชาชนพาสปอร์ตนะเจ้าหรือว่าใบขับขี่นะ ช่วยเซ็นนะเจ้าลายเซ็นแล้วก็เขียนวันที่ คาดทับไว้นะเจ้าสำคัญก็คือเขียนตัวใหญ่ทับตรงนั้นไว้ว่าเพื่อเสนอเปลี่ยนแปลงบทลงโทษข่มขืนเท่านั้นป้องกันการเอาเอกสารไปใช้ในทางอื่นนะเจ้า ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องในอเมริกาแคนาดา阿拉สกาฮาวายอ่ะรบกวนนะเจ้าช่วยส่งใบเนี้ยมาที่ สถานี Good Idea ที วี อเมริกานะเจ้าเลขที่หนึ่งสามศูนย์สามห้า Tom White Way Unit K Norwalk California
เก้าศูนย์หกห้าศูนย์
ส่วนท่านที่มีญาตินะเจ้าอยู่ที่เมืองไทยเมืองลาวเนี่ย สามารถส่งมาที่ Good Idea ที วี เชียงใหม่ นะเจ้า เลขที่สามเก้าเก้า ทับสิบสอง ถนนมหิดล ตำบลหนองหอย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ห้าศูนย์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  นะเจ้า ฉะนั้นแก้มหอมก็ แก้มแก้มหอมเห็นแล้วแก้มหอมแบบ นึกถึงอะว่าเรื่องพวกนี้นะเจ้า มันมีคนไม่ยิง ไม่ยิงโดยเฉพาะไม่ยิงเราเนี่ย โดยเฉพาะไม่ยิงเอเชียด้วยซ้ำ ไม่ใช่เฉพาะไม่ยิงไทยนะเจ้า ที่ถูกข่มขืน แต่ว่า บางคนที่รอดชีวิตเนี่ย ก็บ่กล้าที่จะไปแจ้งความแบบว่าย่านหรือว่ากลัวว่าจะอาย หรือว่าจะ เอ่อถูกแบบว่าตาหน้าถูกประณามเนี่ยเจ้าจะมีครอบครัวลำบาก ฉะนั้นเนี่ยมีเยอะมากเลยนะเจ้าที่แก้มหอมได้มาพูดคุยได้มาโอ้ลมกับหลายๆคนทางนี้เนี่ยว่าสิทธิแม่หญิงที่ที่ น่าสงสารกลุ่มนี้นะเจ้าที่โดนข่มขืนแล้วประกล้ามันจะมาเหมือนตัง ตังอเมริกาตังอย่างเงี้ยนะเจ้าแค่ประจายมา จับโน่นจับนี่นี่ก็ เป็นเรื่องเป็นราวนะเจ้าก็ฟ้องกับอย่างกันสารพัดเลย แต่แม่หญิงเอเชียเฮาเนี่ย เวลาโดนข่มขืนหรือว่าอย่างเนี้ยเจ้ามัน มัน มันต้องมีบทลงโทษอย่างที่มัน มันหนักนะเจ้าที่บ่ทำให้คนที่คิดบ่ดีนะเจ้าแก้มหอมไม่ได้ว่าผู้ชายดีๆมีเยอะเหมือนกัน แต่ผู้ชายเร็วๆก็ที่คิดแบบนี้ที่จะทำร้ายไม่ยิงนะเจ้า วันนี้เนี่ยมีข่าวแม้กระทั่งละอ่อนเนี่ย อายุสี่ขวบยังโดนข่มขืนก็มี ตัวแก้มหอมตอนอายุสิบห้าก็มีเพื่อนอายุสิบห้าโดนข่มขืนก็มี วันนี้แก้มหอมก็เลยในฐานะที่เป็น เจ้าของ Good Idea ที วี นะเจ้า ซึ่งเป็นทีวีไทยลาวของเฮาในอเมริกาเนี่ย ขอเป็นอีกหนึ่งสื่อที่จะ ช่วยนะเจ้า ขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนประชาชน ไทยลาวนะเจ้า หรือว่าพี่น้องชนเผ่าทุกคนเนี่ย ช่วย เอ่อเปิ้นฮ้องว่าเป็นบัญชีหางว่าวนะเจ้า ช่วยสนับสนุนกฎหมายที่ว่าข่มขืนแล้วต้องประหารชีวิตนะเจ้า เพื่อออกมาป้องกันลูกหลานพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกคน แล้วก็ทำให้คนที่คิดบดีเนี่ย คนที่มีจิตใจบดีอย่างพวกนี้เนี่ย อย่างน้อยก็ ฮื้อมีจิตสำนึกฮื้อมันเป็นเหมือนกันล้อมกรอบนะเจ้า ล้อมหัวไว้ป้องกันไว้ วันนี้แก้มหอมก็เลยอยากจะมาฝากประชาสัมพันธ์ข่าวนี้นะเจ้า ขอบคุณนักๆเลย ขอบใจหลายๆนะเจ้า สำหรับสมาชิกทุกๆท่าน เจ้า เอ่อ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะเจ้า ขอบใจหลายๆเจ้า สบายดี